กล้องติดตั้งกล้องสวัสดีค่ะรัฐบาลไทยพรุ่งนี้หวยออกแล้วนะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ รัฐบาลไทย มาจากมาแม่มามามาแม่มามามาแม่มา งวดที่แล้วออก990 990กับ14 990กับ14เนาะโอเค รัฐบาลไทยงวดนี้เจ้นุ๊กชอบเลข1จริงๆชอบ1กับ2แต่ว่าขอ1ตัวเดียวเลยวัดดวงไปเลย1 1เลข1เลข2เลข6แต่ว่าวัดดวงไปเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอคิดสามรัฐแป๊บนึง เจ้นุ๊กนะคะไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะ ให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นเฮ้ยหรือจะออก55วะ ทุกคนถ้าคือแบบ เพราะว่าเนี่ยเลขไปลอตเตอรี่มันเป็นแบบ555ปีครบรอบเหรอ มันต้องมีอะไรที่เกี่ยวกับแบบว่า29เหรออุ้ย ใบฉบับที่29เหรอ ขอแบบขอแตก3ตัวสักงวดหนึ่งพรุ่งนี้ก็ได้แล้วจะไม่ขออะไรเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จ๋า ขอแบบให้แบบเจ้นุ๊กกลับมา comeback สักงวดหนึ่งได้ไหม3ตัวแบบ3ตัวตรงไปเลยให้แบบ แล้วแบบหลังจากนั้นค่อยเป็นไงเป็นกันค่อยแล้วแต่ดวงเจ้นุ๊กแล้วกัน คือขอแบบส่งท้ายปีให้เจ้นุ๊กหน่อยให้ลูกเพจเจ้นุ๊กได้แบบ ลืมตาอ้าปากได้แบบว่า เนาะ3ตัว2ตัวแบบเน้นๆฟาดๆเฮงๆไปเลย อ่ะโอเคมา แม่ เจ้นุ๊กนะคะไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะเจ้นุ๊กไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะจ๊ะอันนี้ก็ไปซื้อมาที่แบบที่เจ๊ไปถวาย ไปถวายกฐินมานะคะที่ เชียงรายนะคะวัดแม่ม่อนนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วกดแชร์ให้เลยนะคะขอคนละ2แชร์และพิมพ์ว่า รวยๆหรือพิมพ์เลข1มาก็ได้อยากพิมพ์อะไรก็พิมพ์มานะจ๊ะมาพิมพ์กันว่าพรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รู้แชร์น้อยมาก183แชร์โอ้โหทำไมแชร์น้อยอย่างนี้แล้วคนไลฟ์สดคนให้แนวทางจะมีกำลังใจได้อย่างไร คนแชร์193แชร์ คนดู 2,000 คนแม่จ๋าใจร้ายกันเกินไปหรือเปล่า รวยรวยเฮงเฮงพรุ่งนี้รวยรวยเฮงเฮงจ้า รวยรวยเฮงเฮงจ้า FC เจ้นุ๊กขอบคุณนะคะคุณพี่วิวัฒน์นะคะพี่วิวัฒน์ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณคุณพี่แม่แม่ทุกคนเลยนะที่แบบเป็น FC F ใจกันหนอแม่แม่จ๋ามา พร้อมยังพร้อมยังจ๋าแต่ว่าแอดมินคือตอบเร็วตอบไวน่ารักมากนะคะโอเคจ้ามา แอดมินคือตอบเร็วตอบไวมากนะคะตอบเร็วตอบไวมากนะคะแอดมินน่ารักโอเคเดี๋ยวเจ้นุ๊กจะให้แคปเดี๋ยวจะเขียนพร้อมๆกันนะคะ โอเคนะคะ
ไม่ทำอะไรเอาขนมแถมใส่ถุงใส่จาน
ใบเขียวนะคะก็จะเป็นอย่างนี้โอ้ย นะคะขอคนละ1แชร์ใครพร้อมแคปแล้วขอ1แชร์จ้า แป๊บนึงนะ มา จะแบบเกะกะนิดนึง โอเคนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นใบเขียวนะคะทุกคน capture ก่อน กดลิงก์ด้านล่างนะคะแม่ถ้ากดไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรทักแชทข้อความมาหาเจ้นุ๊กก็ได้นะคะ เดี๋ยวเจ้นุ๊ก ส่งให้นะคะเดี๋ยวให้แอดมินส่งให้ capture ก่อนใบเขียวนี่คือใบเขียวนะคะรุ่น1นะคะ16 17 18 19 26 29แล้วก็10นะคะ ก็แอบกลัว12จะออกมาอีกรอบนึงเหมือนกันนะเจ้นุ๊กคิดว่านะ รัฐบาลไทยพรุ่งนี้เลข อะไรนะเขาเรียกว่า หวยสัญจรต้องมีเลขหามเลขเบิ้ลแล้วก็เลขซ้ำเลขหามเลขเบิ้ลแล้วอาจจะออกเลขซ้ำเลขซ้ำที่เลขเคยออกไปแล้ว capture ก่อน capture ก่อน capture ก่อน นะคะ018 029 capture นะ5 4 3 2 1 0โอเค ที่เจ้นุ๊กจะให้นะคะก็เป็น งวดนี้เลขฝันขอเป็นเลขเบิ้ลแล้วกัน แล้วก็ระวังขอตัวระวัง1ตัวนะคะ ขอตัวระวัง1ตัว นะคะแม่ๆขอตัวระวัง1ตัวนะคะ ถ้าเบิ้ลนะคะ22กับ88ขอตัวระวัง1ตัวคือ6กับ0แค่นั้นจบ ชอบตามไม่ชอบผ่านแค่นี้นะคะ โอเค capture จ้า ลิงก์ด้านล่างเข้ากลุ่มฟรียังทันนะจ๊ะ นี่นะ
ใส่ใจ ใส่ใจมากแค่นั้นเอง
โอเคนะจ๊ะ โอเคนะ ลิงก์ด้านล่างนะคะยังทันนะคะยังทัน ยังกดแอดเข้าทัน อันนี้บอกเลยนะคะว่าไม่ฝัน แต่เจ๊อะฝัน เคยฝันก่อนหน้านี้มันไม่ได้เป็นฝันเมื่อวาน ฝันก่อนหน้านี้ฝันทะเบียนรถตัวเอง นี่แหละ22ถ้ายังไงแล้วเจ้นุ๊กขอให้พรุ่งนี้เฮงๆขอให้แม่ๆโชคดีนะคะ พรุ่งนี้ใส่อะไรก็ได้เสื้อที่ไม่ใช่สีแดงสีแดงคือสีการากินีแต่สำหรับดวงเจ๊ นะ แป๊บนึงนะคะขออนุญาต ถ้าแม่ชอบเลขหนูตามได้นะแม่ไม่ชอบแม่ไม่ต้องตามนะคะ หรือว่ามันจะเป็น260หรือจะยังไง มันเป็น2260เนาะ หรือจะแบบเอามามีกัน260หรือจะยังไงหรือว่า226 22โอเคนะ โอเคนะคะขอให้แม่ๆทุกคนโชคดีเฮงพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันสายด่วนนะคะขอให้วันนี้นะคะ และวันพรุ่งนี้เป็นวันของพวกเรานะคะเดี๋ยวเจ้นุ๊กขอ comeback แบบสักงวดหนึ่ง3ตัวสาธุ นะคะเฮงๆนะคะแม่ๆสวัสดีค่ะ